วันนี้นะครับผมก็จะดักปลาไหลด้วย หัวห่านหมูและก็ปลานิลต้มนะครับ ก็จะเอามาผสมกันนะสองอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะดักปลาไหลด้วย หัวห่านหมูและก็ปลานิลต้มนะครับ ก็จะเอามาผสมกันนะสองอย่างนี้นะครับ ก็ลองเอาไปดักปลาไหลกันดูนะเฮ้ยแมว เปลือจริงแมวนี่จะกินปลาผมเนี่ย ปลาผมก็ได้เอากางออกเสร็จแล้วนะครับ เนื้อก็จะป่งๆแบบนี้นะ โอเคครับผมมาผสมเนื้อกันเลย หัวห่านที่ผมซื้อมาก็เป็นหัวห่านหมูนะครับ หนึ่งกิโล วันนี้ผมก็จะจ่ายแค่ครึ่งกิโลพอนะ จำนวนกระบอกนั้นผมดักมาเยอะ ตัดลองเนื้อก่อน ยังไม่เคยทำที่นะครับ เนื้อสูตรนี้ ใส่กึ่งตุ้งพอแล้วก็ซาวให้เข้ากัน หัวอ่านกับปลานิลข้าวกันดีแล้วนะ แต่ว่ายังแห้งๆอยู่เลยนะครับผมก็จะเติมน้ำไป น้ำที่ผมต้มปลานะครับผมยังไม่ได้เททิ้งดีนะ ก็เอามาใส่ในหม้อเพิ่ม เพื่อความหอม แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะเปียก ลืมเป็นก้อนแล้ว ไม่รู้ก้าวดีจริงไหมนะครับสูตรนี้ <laughs> ผมยังไม่เคยดักที่ เอฟ ซี แนะนำมาว่าให้ทำแบบนี้นะครับก็ลองเลยแล้วนะ จะได้ดีจริงไหม ปั่นเป็นก้อนได้แล้วนะครับนี่ ไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มเลย ถ้าใส่น้ำเพิ่มเดี๋ยวปั้นไม่ได้ โอเคครับมา ตำก้อนไม่ค่อยใหญ่มากนะ ใส่มากๆเปลือง ลั่นไล่กระบอกนะครับ ก็ตอนนี้ผมมาตึงไม้เลยนะครับ ที่จะมาดักปลาไหลนะ นี่นะครับสับปาบไม้ก็จะเป็นในส่วนปาล์มนะครับ ก็จำนวนกระบอกลันสี่สิบกระบอกนะ ก็จะเอามาดักในส่วนปาล์มทั้งหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ดักตัวไหมนะ จะลองเยอะนะครับนี่ ตามตาม เอฟ ซี ส่วนปาล์มนี่น้ำก็ยังเยอะนะครับ น้ำยังจมโคนปาล์มอยู่ ปลาไหลน่าจะมีมั้ง ไม้นี่ ใครที่มีเหยื่อเด็ดๆจะแนะนำผมก็แนะนำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองง่ายนะ ผมอยากลองกันนะครับว่าเหยื่อแบบไหนปลาไหลจะก้าวดีวะ วันนี้มาทดลองเหยื่อ ปลานิลกับหัวอาหารหมูนะครับ <laughs> เอ็น เอฟ ซี ว่าก้าวดี ไม่รู้ก้าวดีจริงไหมนะ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าเช้านะครับ ก็ผมได้ตังกระบอกลั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กระบอกลั่นผมดักเอาไว้หนึ่งคืนนะ แล้วก็จะมาดูตอนเช้านะครับ ก็ควรมาลุ้นกันด้วยกันนะ ว่าจะได้ไหมนะครับ ดักด้วยเหยื่อหัวอาหารหมูกับปลานิลต้มผสมรวมกัน ก็ควรมาลุ้นกันนะครับ ตอนเช้านะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ได้เวลามาเก็บกระบอกลั่นดักปลาไหลกันแล้วนะ ก็มาลุ้นกันด้วยกันนะครับ ว่าจะได้ไหมนะ ก็ไม้ที่ผมมาดักเล็กว่าก็จะเป็นส่วนปาล์มนะ ไม้เด็ดเลยนะครับ ไม้นี่นะที่ผมดักมา มีปลาไหลแน่นอนนะ มีปลาไหลแน่นอนครับ ปลาไหลจะก้าวไม่ก้าวก็ต้องอยู่ที่เหยื่อแล้วแหละนะ <laughs> ผมดักกับปลานิลก้าวเยอะนะครับไม้นี่ โอเคครับผมไปเริ่มลุ้นกันเลยว่านะ กระบอกแรกนะครับอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ เขาบอกแรกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็บอกที่สอง ไม่ได้ละ อ่ะหน้าให้เอาเลยเลยจง <laughs> ซ่องก็บอกแล้วไม่ได้สักตัวที <laughs> ไม่นี่ยังมีปลาเลยแน่นอน แต่ว่ายังไม่ได้สักตัวที อ่า ได้ครับได้แล้วได้แล้ว นี่ <laughs> มาแล้วครับหนึ่งตัว เห็นไหม ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่นี่นี่ เห็นอยู่นะครับขาวขาว อ่ะได้พ้นจริงแสดงว่านี่นี่ มีปลาไหลข้าวนะครับ มาแล้วหนึ่งตัวนะ ไม่ได้ ได้ ตัวเล็ก ตอนเล็กผมคิดว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่รู้สึกเลยว่าปลาไหลอยู่นะ เพิ่งรู้นะครับ มันดิน ผมมันดินก็รู้เลยนะ ตัวเล็กนะครับ แต่ว่า เก็บไว้ก่อนนะ เป็นผู้นานปีแหละ ได้ครับ ตัวใหญ่ ลงหนังตึบเลย ตัวใหญ่นะครับได้มา อันนี้ ยังเป็นอยู่เลย ไม่ตายที่ หึเก้าเก้าอยู่นะครับนี่นี่นี่ <laughs> ได้ลาว อ่ะป้านจริงนะเฮียนี่ ปลาเลยเก้าอยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้เฮียนี่ เหยื่อดีแต่ว่าไม้ที่เราไปดักนั้น ไม่ดีก็ปลาเลยไม่กล้าเหมือนกันนะ ก็ต้องดูไม้ด้วยนะครับ นี่ได้ครับ ตัวแรก วันนี้ได้แต่ตัวแรกๆเว้ย ก็ดีว่าเอวนะ <laughs> นี่ อืม ตัวเล็ก ตัวนี้เล็กมากนะครับ ปล่อยเลยว่านะ เล็กจริงตัวนี้ <laughs> เล็กเล็กจนดูไม่เห็นอ่ะ เล็กจัด ปล่อยไปนะครับ ที่การปลาลบบาง เหมือนจะปลาเลยจะหมดแล้วไหมนี่ น่าจะไม่แล้วกับบอกนี่ ไม่ครับ ได้ ตัวเล็กเฮ้ย <laughs> ตอนแรกคิดว่าไม่ได้ ปล่อยแล้วครับตัวนี้เล็กจัด ตัวเล็กมากนะ เล็กจริงนะครับดาวเลยครับตัวเล็กเดียว ใกล้กันไม่ได้นะครับตัวขนาดนี้ มันเล็กเกิน ไปได้เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำออกแปลกๆได้นะครับได้ได้ได้ อืม ตัวใหญ่เลยอะทีนี้ หลังจากที่ปบตัวเล็กๆมาสองตัวก็มาเจอตัวใหญ่แล้วนะ ไม่ตื้อว่าใหญ่มากตัวนี้ แต่ก็ใจได้อยู่นี่ว่าตัวเล็กนู้ <laughs> โอเคครับก็ได้เก็บกระบอกแลนดักปลาไหลหมดแล้วนะ จำนวนสี่สิบกระบอกนะครับ ได้ไม่เยอะวันนี้ ได้ตัวเล็กๆไป ไม่รู้ว่าเป็นปอเยื่อว่าเป็นปอไม้นะครับตีได้หน่อย <laughs> ผมว่าน่าเป็นปอไม้มากกว่านะ ไม้นี่ ก่อนหน้าผมไม่รู้ว่ามีคนมาดักมั่งแล้วไม้นะครับ ถ้ามีคนมาดักแล้วผมก็จะได้หน่อยแบบนี้เลยนะ แต่ตาไม้นี่ยังไม่มีใครมาดักที่ผมต้องได้เยอะนะครับ เพราะว่าไม้นี่ไม่มีคนคอยข้ามาดักนะ กาวเกียวผมไปเตะปลาไหลกันที่บ้านนะไปดูนะครับว่าผมได้ปลาไหลตัวใหญ่ตัวเล็กเก๋ไหนนะ <laughs> วันนี้ตัวเล็กๆเป้นะได้มา ถ้าไม่ค่อยดีเลย ตัวเล็กเป้ ตัวนี้ใหญ่อยู่ ใช้ได้นะครับตัวนี้ไม่เล็กเกิน กระบอกนี้ได้ตัวเล็ก ตัวเล็กมาก นี่ กระบอกนี่ไม่รู้ว่าปลาไหลตายไหมนะครับ ตาย อย่างตายเลยแล้วนะขนาดเราผมเอากลางออกเลยนะครับ ไม่รู้ตายได้หรือ กระบอกนั่นก็ไม่ได้จมน้ำเลยนะอย่างตายเลย <laughs> ตัวเล็กจัด นี่ อันนี้ข้าวกูนะครับ สองตัวแน่นอน อืมขึ้นแล้ว นี่นะครับผู้นานทั้งหมดตีได้ ได้ไม่เยอะแต่เลยนะครับตัวก็เล็กๆ แล้วก็ปลาไหลตายหนึ่งตัวครับไม่รู้ตายได้ปลือนะ ผมเอากลางออกหมดแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะผู้นานวันนี้ ใจได้อยู่ ไม่น้อยเกินไป ก็สรุปว่าดักปลาไหลด้วยเหยื่อหัวอาหารหมูกับปลานิลผสมกัน ก็ใช้ได้ผลนะครับปลาไหลได้ใช้ได้อยู่ <laughs> ไม่เยอะเกินไปแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับปลาไม้ด้วยนะครับ ที่เราไปดักนะ ว่าไม้อันมีปลาไหลเยอะไหมนะก็มีเยอะก็ได้เยอะนะครับ <laughs> ก็สรุปว่าได้ผลนะครับเหยื่อนี้ผมทดลองแล้ว <laughs>